หัวข้อชุมนุมนักเรียนครั้งนี้คือ
รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยค่ะ
ดูแล้วไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรต่อพวกนายเลยนะ
ไอ้นี่เราคนแผ่นดิน
ดูทรงแล้วคงกะจะ
ควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
คุเซจิดีจ้า
มองส้นตีนอะไร
ชุมนุมรอบนี้คิดว่าไงบ้าง
ไปถามพ่อมึงไอ้เหี้ย
พี่จ๋า น้ำจะแตก
ไปถามที่อื่นเลยไป
เพ้อเจ้าทำไปใหญ่แล้ว
พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขออภัยที่มีคลิปเสียงหลุดออกมาคลิปเสียง
นายก
คุยกับ
ทุนเซน
เป็นแท็กติกของการเจรจา
บอกว่าไม่อยากให้อังโคไปฟังฝั่งตรงข้ามกับเรา
เอาจริงดิ
นายก
ได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่2นะคะทางกองทัพก็รับฟัง
พบแม่ทัพภาค2ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่
ทุกท่านไม่คิดอย่างนั้นเหรอคะ
อีตาแหล
นางสาวแพทองธารชินวัตรหมดความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คุณโจ
จะเดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้ว
ถ้าเรื่องนั้น
ไอ้หมูคุยออกไป
เนี่ย
กลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดินไม่เคยเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหาร
ทำไมล่ะ ทำไม
โถ่ห่าเอ้ยทำปากดี
ไปตายไส้สัตว์
ไอ้เหี้ยกว่าจะจบเหนื่อยชิบหาย
ขโมยหัวเคนขเมนหัวกวยขโมยหัวเคนขเมนหัวกวยคน